โหอัดปุ๊บ frame rate ร่วงเลย นี่ผมก็มาอัปเดตรถเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือประกอบใหม่ทั้งคันน่ะ พูดเลย ล้อยังเป็นล้อเดิมอยู่เลยนะ ไม่ล้อ GT ไม่ใช่ล้อกระทะนะ ยังเป็นล้อ GT อยู่นะ ล้อ GT ทุกอย่าง GT หมด ทำ GT หมด ยังเป็นโช้คหลังอะ ไม่ใช่ GT หา part ไม่เจอใครรู้ว่าโช้คหลังอยู่ตรงไหนบอกเลยละกัน ไประหว่างต่อทะเบียนเสร็จเนี่ย ผมก็ เอารถไป แต่งหม้อน้ำกัน ไอแต่งหม้อน้ำมาแต่งได้อยู่แล้ว แต่เงินไม่มีอะ อันนี้ก็ต้องพูด แล้วก็ต้องพูดกันตามตรง เงินไม่มีเลย อะดูดิ ดู เงินมีอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ย สุดยอดอะเงินไม่มีเลย ไม่เป็นไร เครื่องแรงนะเนี่ย รถเดิมก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาละเดี๋ยวเครื่องพัง สังเกตดู อันนี้ผมเหยียบคลัตช์อยู่แล้วล่ะ แตะคลัตช์อยู่ น่ะ เห็นปะมันมีแป้นขยับ มันมีแป้นขยับ อันนี้คือคันเร่ง อันนี้คือเบรก อันนี้คือคลัตช์ โอ้ขับเบรกคลัตช์ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปตามหาไอ้นี่กันดีกว่า อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ รถที่ว่าเป็นรถที่แบบว่าจอดทิ้งร้างอ่ะ มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไอ้ minimap มันเปิดยังไง keypad 1โอเค เดี๋ยวเราก็ดูกันว่ารถมันอยู่ตรงไหน อ๋อ น่าคิดว่า อันนี้คืออู่ใช่ไหม ตรงไปน่ะ น่าจะถึงอยู่นะ นี่มันมีรถอยู่นะ บรรทุกรถ ไปหากันไป ผมจะขับรถแปลกๆแต่ว่าช่วงขับรถเนี่ยผมบอกเลยนะช่วงขับรถผมจะไม่พูดนะ กฎกติกาเราคือช่วงขับรถไม่พูด ไม่จาอะไรทั้งนั้น โอเคไปเริ่ม ว้าว แรง อุ๊ย เดี๋ยวนะ โอ้ยยากจัง เฮ้ย ตอนแรกผมคิดว่าถึงแล้วน่ะตอนแรก โอ้ที่ไหนได้ ยังไม่เลยเลยไม่เลยมาก เอ้ยพอมีคลัตช์แล้วขับง่าย ไม่รู้ว่าเคยพูดลงไปหรือว่า เอ้ยมีคลัตช์แล้วขับง่ายจริง แตะคลัตช์เบรกได้เลยอะ แต่ผมก็ต้องใช้เบรกอยู่ดี เฮ้ยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวพูดก่อน เดี๋ยวประวัติมันจะซ้ำรอย มีคลัตช์แล้วขับง่าย แล้วก็มาหาเจ้า รถ ซากรถ ที่ว่ามีปัญหาทางไอ้นี่ ทางไดสตาร์ทนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ แต่เราเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ มันจะอยู่ตรงนี้ แต่ผมยังไม่มีกุญแจนะ เดี๋ยวผมว่าจะไปเล่นนอกรอบให้ดู เปิดประตูเอาไปคุยลง เรียบร้อย อ๋อนึก อุ้ย อุ้ย อ๋อ เฮ้ยหนีออกมารอดหนีออกมารอด รอดก็เฮแล้ว เฮ้ยมันเข้ามาได้ ผึ้งโคตรโหดเลย ผึ้งโคตรโหดเลยทะลุเข้ารถมาได้ มันก็ตึงเกินผึ้ง ไม่ตายอีกแล้วโอ้ สรุปคือผมยังไม่ได้ไปเอานะ สรุปคือยังไม่ได้ไปเอา เพราะว่า ไม่รู้จะไปเอายังไงดิ ตอนนี้มันเอาขวานมาตัดไม้ได้ปะเอ้ยเสียดายไม่ได้เอาขวานมา นี่บ้านใครไฟไหม้เนี่ย ไม่เหลือแล้วนะ โอ้โหไม่เหลืออะไรเลย อันนี้เอาไว้กินน้ำปะ นี่ไง เฮ้ยมันกินน้ำได้จริงดิ เราน่าจะไม่ได้มาสำรวจเยอะแยะ เดี๋ยวรอผมไปเอากุญแจก่อน เฮ้ย บ้านก็สวยเลยนะ บ้านก็ใช้ได้เลยนะแต่ว่าก็ ยังไงอยู่นะ วันนี้ผมมาไม่เยอะนะ อาจจะตัดเหลือแค่สัก5 นาที10 นาทีเพราะว่า คอมยังไม่เสร็จดีมากแต่ว่าก็พร้อมเล่นอ่ะ เอาลืมสตาร์ทรถ ไหนกูเป็นบ้าเนี่ยลืมสตาร์ทรถ โอ๊ย จะบ้าตาย เดี๋ยวสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งทุกคนโอเคเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบกันอีกที จะได้ความเร็วไป เราผมเรา ก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะ เพราะว่าเร่ง speed คลิปมันจะไม่ได้ยินเลยนะไม่ได้ยินเป็นเสียงพูดไปงั้นแหละเดี๋ยวใส่ ไม่ มันไม่ค่อยเยอะ มีไม่เยอะ มีไม่เยอะมากแต่เราก็เล่นเยอะเหมือนกัน ตลอเหรอ เอาซวยแล้วโดนตำรวจ ตายแก โอ้ยโดนรถชนตายจะรั่ว จบแล้วทุกคนโดนรถชนตาย จบ จบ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 เถอะ